กล้องจนหน่อย
ตรงไหนจะเรืองแสงนะแม่
ยังขึ้นอาจจะงามนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ ใส่ ข้างในนี่เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ มาสักการะกันเนาะ พระบรมสารีริกธาตุ เริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟแล้ว
ไปถ่ายรูปกันปะ
เดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศตอน กลางวันกับตอนกลางคืนเนาะ ตอนกลางวันเฮาถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนตอนเปิดไฟแล้วก็ แสงพระอาทิตย์ดับลงเนาะครับมาเบิ่งไฟมันจะมี จุดเขาเรียกอะไรนะ จะมีจุด เรื่องแสงคือวัดภูผาบ่เนาะเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับรอเบิ่งแค่ข้าวครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับตอนนี้ คนหลายขนาดเด้พี่น้อง คันเก็บผู้ละ10 บาทนี่ก็ได้หลายพันนะครับมันนี้ ตอนนี้เวลา6 โมงนะครับ 18.00 น.เปิดไฟแล้วนะครับ เปิดไฟมาดูบรรยากาศตอนเปิดไฟเนาะเข้ามาตอนนั้นยังเป็นกลางเว้นอยู่นะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเปิดไฟนะ บรรยากาศตอนเปิดไฟแล้วครับ อันนี้กล้องดีน้ำเด้ โทรศัพท์กล้องดีน้ำเด้ ไปนะครับ เบิ่งใน สวนป่าหิมพานต์ครับ เราจะเข้าป่าหิมพานต์ โอ้ยน้ำเด่นหอดทีเด้อ เปียกเด้อนี่เด้อ ก็สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ป่าหิมพานต์จักมีอย่างแน่ ติดป้ายให้อยู่นะครับ ติดป้ายชื่อไว้ให้อยู่ ติดป้ายชื่อไว้ให้อ่านนำ ถอดรองเท้าไปเจอได้แล้วบัดนี้ ตายแล้ว รองเท้าจะเจอได้บ่ เจอแล้วครับ เกือบอยู่นี่นี่เอง ดูว่าข้างหลังมีไฟบ่นะครับ ข้างหลังก็ปกตินะครับบ่มีไฟแสงสีหยังมากมายเนาะ โอเค มาถ่ายรูปอยู่จุดนี้ มาถ่ายรูปนี่ปิดแฟลชเด้อครับ ใส่แฟลชใส่แสงมาเลยนะครับ คันใส่แฟลชใส่แสงนี่จะแนมบ่เห็นแสงสะท้อนนะครับ
ใช่ก็บ่เห็นหรอก
มืด
ที่อันสภาพเบียอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็คง พอส่ำนี้นะครับ มืดแล้ว เราต้องกลับบ้านเลย คนยังหลายอยู่นะครับมื้อนี้ เปิดฮอด2 ทุ่ม เคยลอดแต่ท้องช้างเนาะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลอดท้องพญานาคเด้บัดนี้เด้อ ต้องลอดเด้อ
มาเข้าตรงนี้นี่
ไปครับ ไปครับรอดเหมือนกันครับ โอเค
พระอสุรินทรา
ก็จบคลิปนี้ไปซ้ำนี้นะครับ เอาเราท่องพญานาคแล้วนะครับ ก็ คงถึงเวลากลับบ้าน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะครับนอกจาก มาแวะชมกันได้นะครับ แวะชมแวะสักการะเนาะ อุทยานนาควัตรนะครับ อุทยานนาควัตรอุบลราชธานี อยู่ บ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบล คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ